น้องอาร์มอะมีรายชื่อหมดนะลูกมีรายชื่อบอกหมดเลย
เอาว่าไงวันนี้มาไง
นี่ นี่เอานี่ให้
งานให้น้องอาร์ม
ผอ
โอ้ดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กับครูประจำชั้นเขามาให้
ดีมันนี้เป็นปึก
พ่อแป๊บแป๊บ
ปึกของมัน ครับปึกปึก รายชื่อของหนูเนี่ยตั้งแต่อยู่มมมสองแล้ว
อืม อ่ะตอนนี้แม่เอาอะไรมาให้น้อง
เอาข้อสอบข้อเขียน
เออแม่
เอางานที่โรงเรียนมาให้ค่ะ
เอางานน้องมาให้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับด้านการเรียนของเขานะ
การเรียน ใช่ค่ะ เรียนมาให้น้องน้องอาร์มทำ ค่ะ
อืม
น้องอาร์มต้องทำคุณครูเขาจะมีจัด จัดให้หมดเลย มี พวกสังคมศึกษา
อ๋อเป็นเอ่อเดี๋ยวก่อนแม่หยิบมาทีละเล่มให้ย่าดูทีละเล่มนี่
คณิตศาสตร์เป็นชุด ค่ะ
อย่างสังคมศึกษานะคะเป็นหนังสือ
ค่ะ เนี่ย ค่ะ
นะสังคมศึกษาแล้วก็
ให้อะ
จะมีเอ่องานทำส่งนะคะ
ค่ะเนี่ย ใช่ค่ะส่งคุณครู
นะทำงานส่งครูนะคะ
เนี่ยค่ะ
อ่าทำงานส่งครู
ถ้าไม่เข้าใจก็ให้อ่านเล่มนี้
อ่าใช่เป็นคือว่าวิชาใครวิชามัน
ใช่ใช่ค่ะ
ง่ายๆนะ อ่ามีสังคมศึกษาแล้วก็
อันนี้ คณิตศาสตร์
อันนี้คณิตศาสตร์นะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมกับใบรายงานที่จะต้องทำส่งใช่ไหมคะทำส่ง
ใช่ต้องทำส่งใช่ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้อ่านในนี้
อ่านนี้โอเคได้ได้
ใช่ค่ะ ดู
เดี๋ยวเอาไลน์คุณครูไป
อืม
อันนี้ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวภาษาอังกฤษ
ไม่ยากหรอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวภาษาอังกฤษเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณสมจิตสอนนะคะคุณสมจิตเขาเขาเก่งด้านภาษาอังกฤษแม่นะโอเคโอเค อืม
อันนี้ก็ภาษาอันนี้ภาษาอันนี้ภาษาไทยค่ะ
นี่ครู ครูเตรียมมาให้หมดเลย
ภาษาไทย
ใช่ค่ะอันนี้ภาษาไทยง่ายๆง่ายๆใช่ค่ะง่ายมาก
อืมภาษาไทยมันไม่ยาก
เนี่ยน้องอาร์มทำได้
ก็ ได้อยู่เดี๋ยวก็อ่านหนังสือไป อะไรภาษาไทยแม่แม่ไอใบรายงานคู่ภาษาไทยไหนภาษาไทย
อ่ะอ่ะ ไม่มีนะไม่มี
มีไหมหนังสือภาษาไทยมีไหม
ไม่มีค่ะอันนี้
นี่ไงวิชา
นี่ไง
อันนี้จะอันนี้เอาไว้ทำพวกอ่าน ค่ะเนี่ยค่ะอ่านได้
อืม
ของของของโรงเรียนห้องห้องปมสองค่ะอันนี้มสอง
ได้ได้ได้
มีหมดเลยเนี่ย มีหมดเลยทุกอย่างคุณ
ทำส่งคุณครูแล้วเราเออ
ทุกใช่ค่ะ
เราก็จะได้เกรดตามที่น้องเรียนเนาะ
ทำส่งคุณครู จบ ใช่จบจบมสองปีนี้
ใช่
อันนี้ค่ะ
อันนี้
เนี่ย
เกี่ยวกับด้าน วิชาด้านนี้มันของมอะไร
มสองค่ะ
มสองใช่ไหม
ผมมาสองก่อน
ใช่
ทำส่งเสร็จอะไรเสร็จก็จะได้ไอ้นี่ใช่ไหม
เอาเอาเอาของใหม่มา
ได้ได้จบ จบมสอง
อืมโอเค
เทอมเนี้ยถ้าเขาจบน้องอาร์มก็จบด้วย
ใช่ไหม
ใช่
จบพร้อมเพื่อน
แล้วก็ไปต่อมสาม
จบจบพร้อมเพื่อนเขาแล้ว
อืม ได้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 
มสาม
อืม
ค่ะ ต้องทำ
เดี๋ยวไม่เข้าใจก็ถามพี่โยเดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้
โทรโทรศัพท์น้องอาร์มอยู่ปะ
อันนี้ขอให้อ่าน
เนี่ย
เขาบอกว่าถ้าไม่เข้าใจก็ให้เปิดคุณครูบอกมานะให้เปิด YouTube
อืม
ในไลน์ในไลน์ในไลน์
อ่าเปิด YouTube แล้วก็ดูดูได้ในพวกนี้นะ
อืมอืม
อ่าการเรียนการเรียน
โอเค
คุณครูคุณครูใจดี ค่ะครูที่น้องอาร์มเขาใจดี
เพราะครู ครูเขาแหละครูประจำชั้น
ที่ประจำชั้น
แล้วก็
ใช่ พวกนี้จะมีรายชื่อน้องอาร์มหมดเลยสมุดเนี่ยเป็นของน้องอาร์ม
อืม
คุณครูก็จะล็อกเอาไว้ตั้งตั้งแต่น้องอาร์มเรียน เรียน ช่วงมหนึ่งเรียนออนไลน์ไง ตรงนั้นนะอันนี้ของน้องอาร์มหมดเลยนะรายชื่อน้องอาร์ม
ใช่อย่างนี้เป็นภาษาไทย
ก็มีชื่อน้องอาร์มหมดเลยสุ
มีชื่อ
มีมี
ปกรณ์อ่อนน้อม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีรายชื่อน้องอาร์มหมดเลย
อืมอืมอืม
สุปกรณ์อ่อนน้อม
อันนี้เกี่ยวกับพยัญชนะสะกด
ใช่ ค่ะ
ในแม่กลเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องแม่กลอ๋อ
เป็น อืม
อันนี้วิทยาศาสตร์
นี่ น้องว่างเนี่ย
อ่า
ทำได้
อันนี้นักอะไรนักเรียนอันนี้
ค่ะ
ชวนกันไปทานข้าวให้ให้ให้ย่าตีนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นักเรียนเนี่ยเติมนอนหนู เนี่ยเติมนอนหนูชวน
ค่ะ น้องหนู
แม่กลไง
ใช่
กลก็ใช้นอนหนู
นี่ไงเขามีบอก
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย ชวนชวนชวนไปทานข้าวก็นอนหนู
แต่ภาษา ค่ะ
แม่กล
<laughs>
<laughs> อย่าขาดนอนหนูอย่างเดียวถูกไหม
อันนี้สี่นะสี่ลูกสี่
เออ
ส่วนอันนี้ ก็ตีเป็นเพื่อนเพื่อนก็ต้องก็นอนหนูเพื่อนเพื่อนนั่ง เพื่อนเพื่อนนั่งอะไรนั่งเล่นก็ต้องนอนหนูอีกอันนี้
ใช่ใช่
อ่า เนี่ยอยู่ที่โรงอาหารอาหารนี่ก็คือ โรเรือ
อันนี้สี่น้ำ
เนี่ย
เอา
อันนี้ก็นอน
ครู
เออ
เนนคุณครูสอนนอนหนู
คุณครู คุณครู
เอาให้เขาดูดิครบไหม
เรื่อง
ให้ให้ให้น้องอาร์มดูครบป่ะ
อ่ะลูกอ่ะนี่นะเตรียมมา
อันนี้ก็ง่ายภาษาไทยง่ายอยู่
ใช่ ทำทำในนี้เลย
ใช่ทำในในในชีตนี้เลยนะคะเนี่ย
ทำในนี้เลย ใช่
แต่ละวิชาแล้วก็จะทำส่งครู
อันนี้ของน้องอันนี้ของน้องอาร์ม
ตามนั้น
เดี๋ยวมีไลน์มีไลน์
อันนี้แม่มาส่งวันจันทร์แล้วท้องทำกันบ้านเสร็จแม่มารับเอาวันไหน รับวันไหน
ชุดเนี้ยก่อน
เออ
ชุดเนี้ยก่อนเดือนก่อนสิ้นเดือนกันยาต้องเอาไปส่งคุณครูหมดเลยชุดเนี้ยชุดเนี้ย
ชุดนี้ทั้งชุดใช่ไหมก่อนสิ้นเดือนกันยาอันนี้เดือนแปดเดือนเก้าหรืออีกตั้งเดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
เออ
เราก็
ให้ทำให้ทำ
ว่างก็ทยอยทำไป
เออ
ให้ทำทยอยทำแล้วก็อ่าน
อืม
ใช่ใช่โอเคนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่เอาไปส่งคุณครูปุ๊บ ก็เอาของใหม่มา
ตามอันนี้อืม
ถ้าถ้าไม่เข้าใจก็
ของเก่าเก่าไปของใหม่มา
ใช่มาอันนี้ให้คุณครูตรวจ
เออไม่เข้าใจถามพี่โย
เพื่อเราจะเอาวุฒิม
มสอง
สองนะคะวุฒิ
มสาม
ใช่ค่ะ
มสองนะคะอันนี้ของ
มสองอันนี้วิ่งของมสองนะ
ของเทอมสอง
เออของมสอง
ของมสองใช่ค่ะ
มสองนี่ของมสอง
ใช่เพราะน้องอาร์ม
นี่ของมสองนะคะมสอง
drop ตอนมสองไง
เออใช่มสอง
drop ตอนมสองรายชื่อไป
อืม
ใช่ไหม
ตกอยู่ที่มสอง
แล้วพอพอขึ้นมสามก็เอาอีกชุดหนึ่ง
อันนี้คณิตศาสตร์
ใช่ค่ะ
มสอง
ใช่ ถ้าไม่เข้าใจให้อ่านเนี่ยอ่านเล่มนี้ อ่านอ่านเล่มนี้ทำเล่มนี้
ในในใน ในโทรศัพท์มีครูบอกเดี๋ยวนี้มีไลน์มีไลน์เดี๋ยว
เนี่ย
พี่โยก็ได้นะพี่โยก็ได้พี่โยใช่ค่ะ
ได้เราทำได้หมด
ทำได้
เราก็จบสูงมาเหมือนกันน่ะนะชั้นดาดฟ้า นะ ก่อนจะจบต้องวิ่งไปเหิน ไปเหินฟ้าอยู่บนดาดฟ้าน่ะเหินฟ้าเลย
อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้ อันนี้ดูดูดู
นะการบ้านของน้องนะคะ
ค่ะทำงานต้องทำงาน
ให้เวลาอีกเอ่อเดือนกับอีกกี่วัน
เดือนหนึ่งเนี่ยให้เวลาหมดเนี่ยเดือนหนึ่ง
อ่า
เดือนหนึ่ง
อาทิตย์สุดท้าย
อ่า
ใช่
สิ้นเดือนนี้พอดี ก็ตีเอาเดือนนิดๆทันอยู่หรอก
ใช่ เอฟ ซี บางคนว่าน้องอาร์มไม่ได้เรียนน้องอาร์มเรียนค่ะเรียน
อืมในอยู่ว่างๆน้องก็ทำไปนะ
อันนี้
เรียน
ประชุมมาแล้วประชุมกับผอรองผอผู้ประจำชั้น
อืม
ก็มีมตินะ <laughs> มติ
อังกฤษอังกฤษ
ไม่ใช่มติเอกฉันท์
อังกฤษเดี๋ยวเราถ้าเราไม่เข้าใจเดี๋ยวเราถามคุณสมจิตได้นะคะคุณสมจิตกับเอ่อกับเอ่อตาวีอ่ะตาวีเก่งภาษาอังกฤษ
<laughs> เออสมจิตเก่งใช่ไหม
ไม่ยากนะ
เอกคุงก็ได้นะเอกคุง
ก็เออเออไอ้คุงก็ได้อะสามคนเลยภาษาอังกฤษเลยฮะ
เอกเอกคุงก็เก่ง
เรามีตัวช่วยเยอะนะ
อืม
ให้เลือกเอาหรือจะเรียกทั้งสามคนเลยมันมา
อ่า
อามบอกว่าถ้าเลือกสามคนนี้มาขอทำคนเดียวดีกว่ามั้ง
อ่าบอกทำได้
อืมทำได้
จิบจิบนะ
ง่ายอยู่แล้วการบ้าน
ไรเขา
ไม่ยากหรอกมันก็มียากบ้างก็ถามอันไหน
ใช่
เขาอ่านออกเขียนได้อยู่แล้ว
ยากอันไหนที่ทำได้อันไหนไม่ได้ก็ ก็ถามกันไปแล้วกันไม่มีปัญหาหรอก
เก่ง
ช่วยกันได้
ถ้าหนูทำอันนี้หนูไม่เข้าใจหนูก็หนูก็อ่านอันนี้แล้วจะเข้าใจ
อ่า อืมอืมอืม
นะ
ก็เหมือนเราเรียนที่โรงเรียนก็อย่างนี้แหละ
ใช่ใช่
แต่ละวัน
เก่ง
ไม่ยาก
อันนี้ครบเรียบร้อย อันนี้ อันนี้สีน้ำ ให้ระบายสีเดี๋ยวแม่ซื้อสี
มีมีมีระบายสีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันไหนหยิบไหนหยิบเอ่อ งานระบายสีสิ
นี่ค่ะ จะมีพวกระบายสี
อันนี้เกี่ยว ระบายสี
ใช่ส่วนประกอบของเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ของเลือด
นี่นะสีน้ำ เดี๋ยวแม่ซื้อสีไม้มาให้ค่ะสีไม้
อืม อืม
สีไม้เมื่อคืนซื้อให้น้อง
ค่ะ
เก้าสิบห้าบาทอันใหญ่สีไม้
อันนี้ของเอ่อ
ค่ะ
มสองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วุฒิมสอง
น้องอาร์มจบแค่มสองตอนนั้นมหนึ่งเรียนออนไลน์ ชื่อไปตกอยู่มสอง
เกิดพันธุ์ทางเพศ
ค่ะเนี่ยต้องทำให้หมด
พฤติกรรมเพศหญิง
นี่สีอะไรสีก้อนเหรอ
สีสีน้ำอันนี้สีน้ำ
การเพศหญิงเพศชายนะสีน้ำ
สีน้ำ
ค่ะ
เฮ้ยต้องใช้สีน้ำเหรอคุณครูจัดให้ใช่ไหม
จัดให้
โอ้
จริงๆต้องใช้
อ๋อ
สีไม้ด้วยเดี๋ยวแม่ซื้อให้เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้สีไม้ใช่สีไม้เดี๋ยวซื้อสีไม้มาให้
สีไม้ก็ดีดีไม่เลอะเทอะดี อืม
ครบไหม
เดี๋ยววันที่สามเอ็ดแม่ก็มาอีก
อันนี้โครงสร้างหน้าที่ของหัวใจ
ใช่
นี่ด้านวิทยาศาสตร์นี่หว่า
ใช่ไอโอ
ด้านเนี้ยอันนี้วิทยาศาสตร์ใช่
นะ
เดี๋ยวอะ
เนี่ย
อะอะอะไรขาดบอกป้าย่าเดี๋ยวป้าย่าโทรหาพ่อ
วิทยาศาสตร์ อืม
ใช่
ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเนี่ยพวกด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเพศนะคะ
ใช่ไหมวิทยาศาสตร์เนี่ยมสอง
เกี่ยวกับเพศใช่
เช้าไม่
เลือดฟุกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปรอคุณไปรอคุณครูเอามา
ด้านวิทยาศาสตร์ อืม
อันนี้สมุด ชุดของมสองหมดเลยเนี่ยคุณครูเยี่ยม
อืม ข้อความ
เสียงว่า
<laughs> แม่ตกใจ
เสียงว่าเด็กอะไรกันมาโอ้ที่ไหนเออ
นี่นะว่าน้องเอาเอ่อครูเอา
อืมค่ะ งานไม่ให้ทำ
การบ้านแล้วก็งานมาให้ทำที่นี่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้าให้เสร็จเดือน
เดือน
กันยาเดือนเก้านะคะยังไงก็เสร็จจากนี่ก็มาเอา แม่เอามาเอาของเก่าไปของใหม่มานะ
ใช่
น้อง ทำการบ้านชีตของ อาจารย์ส่งมาให้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าน้องจบด้านนี้คือมสองวุฒิมสองใช่ไหมแม่
มสองใช่ค่ะใช่
วุฒิมสอง
แล้วก็ต่อมสามอีกปีหนึ่งจบ
อืม
ค่ะ
ใช่ แต่เอาวุฒิไว้ก่อนจะต่อหรือไม่ต่ออีกเรื่องนึงมีวุฒิไว้ต่ำสุดคือวุฒิมสามนะคะแม่
ใช่ ใช่ใช่ มสาม
มอื่นยังยังไม่มีค่าทางวุฒิมสาม
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณคุณสมจิตเนี่ยอารมณ์ขึ้นแต่เช้าเลยไม่รู้อะไรเนี่ย
อ้าวนี่อาม
อืมใช่
วันนี้แต่เช้า
พี่ พี่สุกัญญาซื้อมา
ขอบคุณก่อนลูก
ขอบคุณลูกขอบคุณ
เป็น ไอ้นั่น
ขอบคุณสุ
พี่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 สุกัญญาอ่า
สุกัญญา
ขอบคุณ
เป็น มี
คุณสุกัญญานะนี่คุณสุกัญญานะ
ใช่
เบ
มีนมแล้วก็
เบลเยียม
อ่ะขอบคุณลูกจากไหน
อ่า ขอบคุณก่อนลูก
คุณสุกัญญาจากเบลเยียม
เบลเยียม ค่ะ
นะ
ขอบคุณพี่สุกัญญาด้วยครับ จากเบลเยียมครับผม
โอเค
เออ
ซื้อนมซื้อขนมมาให้หน
รับของนะคะน้องอาร์มได้รับของแล้วนะคะ
ู ครับเนี่ยนมขนม
ของแล้ว
เนี่ยของหนู
ขนมนม
ค่ะ
นะคะ
ขนมนมเนยค่ะ
นี่ไหนสิ่งไหนที่เขาไม่กินเขาก็จะให้น้องให้ให้ให้พี่เนมนะสิ่งที่เขาไม่กินก็ให้พี่เนมนะคะ
อืม